ใช้แหทีอย่าไปใช้แหห่าง
เป็น ใช้แหทีใช่ไหมครับ
แหเหี่ยวได้ทุกปลาปลาเล็กปลาใหญ่ปลา รุ่นกลางรุ่นไหนได้หมดแต่ถ้าแหห่างได้แต่ปลาใหญ่ๆมันไม่ห้มันเอาแหที
โอ ครับผม โอ้พระอาจารย์อดไม่ได้เลยเหรอครับ
บ่ได้โยม
มันก็เคยถือเรื่อยน้ำอยู่นะซื้อก็ได้
อืม
เดี๋ยวแพกำลังลองมาฟังพอดีค่ะ
แขกกำลังมาเด้อครับเด้อ
ไปตั้งกล้องกับพ่ท่านเนาะ
อืม
เอ้าตั้งกล้องดีๆก่อนบาดนี่
ที่รถจอดมาแดงจึ่งครึ่ง
แดงจริงคือเอาค่อยๆไหลมาเนาะพระอาจารย์เนาะ
พอคนน่ะก็จักมันยังมาสุนแท้ตึกตึกตึก้
โอ
ว่านปากปากคอก็หยิบไปจิบหัวว่าสนอง
แค่นี่คือกุฏิของพระอาจารย์บ่ค่ะ
พุทธีเลย
ก็คืออยู่นี่เลยแม่นบ่ค่ะ
อยู่นี่เลยจำว่าอยู่นี่เลยนอนอยู่นี่เลย
อืม
มันเย็นสบายดีอยู่
ค่ะ เบิ่งเอาเด้อค่ะ ของแท้อีหลี
มันผ่านมากกับผมแต้มลงนี่รถ
ปู่แพกลางน้ำแต่ว่าสังเกตดีๆเด้อพี่น้อง กระดาษขาวๆ ห้อยอยู่ของ
ของเงิน
ของเงินของทองบ่ปู่
เรื่องพันที่เต็มงวดนี่ล่ะ
มีความหมายนะคะ
โอ้ แบงค์พันจะเต็มงวดนี้เลยเนาะปู่เนาะ
โอ้สาธุสาธ
แบ่งร้อยแบุ่งห้าร้อยไม่ต้องใส่เด้อไม่ได้ไม่ได้หน่อย
โอ้
เอาแบ่งพันเลย
เอาได้แบ่งพันบ่ปู่
ครับผม
ผู้ใดอยากมาเห็นกับตากับงวด กันมืออื่นนี่ถือกสามตัวมีญาติโยมมาเห็นกับตากับมาเด้อค่ะ
บ่ถือเอาก็ได้
เบอร์โทรพระอาจารย์เราก็ขึ้นให้แม่นบ่
ของของปู่เจ้าวาดเบอร์โทรปู่เจ้าวาด
แมนครับ
อ๋อเบอร์โทร
อ๋อปู่เจ้าอาวาสเหรอครับ
ปู่กองฟ้า
อ๋อ
โอ
ซื้อเดี๋ยว้เราซื้อกองฟ้า
อ๋อ
โอ
ซื้อเดี๋ยว้เราซื้อปู่ยุทธ
บ่แม่นเบอร์โทรพระอาจารย์เป็นเบอร์โทรปู่กองฟ้าเบอร์โทรเจ้าอาวาส
เจ้าวาด
เดี๋ยวถ้าฟัง
เป็นหยังคือใส่เบอร์โทรเจ้าอาวาสค่ะ
บ่เห็นเด้อหาไสบ่เห็น
บ่มีโทรศัพท์
บ่มีโทรศัพท์โยมเฮ็ดเหี้ยไว้เครื่องแน่ผู้ใดหลาย
เราอยากได้อยู่เราบ่มีโทรศัพท์
อ๋อมีโทรศัพท์เครื่องเดียวหมดวัดบ่ค่ะ
หมดหมดวัดมีเครื่องเดียว
หมดวัดมีเครื่องเดียว
มีเจ้าอาวาสคนเดียว
ก็ มีเจ้าว่ากับของไอ้
อืม
ลูกนี่น้ำพุ่นของเราก็บ่สูงสิงกับไผหรอกคนน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ของไอ้ ของปู่เฒ่าปู่อันสุรินทร์ก็มีอยู่แต่ว่าของบ่นี่ให้ไผ
ครับ
คือโทรเขา
โทรศัพท์มันก็ส่วนตัวเนาะปู่เนาะ
แมนที่ตัวแรกก็คือของปู่เจ้าวาดปู่
อ้าวมี เอฟ ซี ใจดีเศรษฐีใจบุญอยากจะ
ทำบุญ
ทำบุญ
ร่วมทำบุญ
อ่า
เพิ่นว่างวดนี้ล่ะเพิ่นว่า
อืมซื้อโทรศัพท์ให้ปู่แน่
เมื่องวดนี้สิเขามาสี่เครื่องหาเครื่องสิบเครื่องบ่ได้โยมกัน
เนาะ
สาธุนะปู่เนาะ
ใส่ละปู่
จะมีเงินเติมบ่ล่ะวะ
อยากฟังชัดๆจากปากปู่อยู่ได้ยินว่าฝัน
ปู่แพกลางน้ำนะครับปู่ฤาษีสามตานะครับ
เอ้า ซักไม่ได้อยู่ดีโอ้ ว่าแม่มันล้มลงล้มลงไม่ก็ได้ เออเอาไปไกลอยู่เลยไหลเขามาเรื่อยเขามาเรื่อยอยู่
เออนั่นกำลังมา
ได้ยินอยู่แม่นบ่
ฮะ
ได้ยินบ่บุนี่อาจจะเสียงเบาแน่
ได้ยินไหม ตั้งกล้องไหมนะ
ได้ยินอยู่ครับตั้ง
เนาะ
ฮะ
ให้เห็นแบบธรรมชาติ
เนี่ยครับ ธรรมชาติเลยครับ
อืม
อันนี้เราไม่ได้ปรุงแต่งอะไรทั้งนั้นนะคะเราก็มาดูเห็นกัน
ใช่
สดๆเลยอ่ะ
เมื่อกี้ผมก็ตะโกนคุยกันนี่แหละ
แต่กี้แห้งอยู่ไกลแม่นบ่
อยู่ไกลครับนู่นกลางนู่นนะครับ
กลางน้ำเลย
ไทยแน่ถึกหน้าถึกตาแน่ก็บ่แพงลูกโยมเพราะเบิดประเทศไทยบ่มีผู้ใดหน้าตาคือของกันนะ
อ๋อ
ย่านเพิ่นว่าแหม
อืม
บ่เป็นหยังปู
ค่ะ
เออ
เซฟหน้าปูไว้
เออแม่นดีที่สุด
ครับ
ค่ะ
เขาเลยเห็นว่าสามตาตัวหนึ่งคือว่า
อืม
ปู่ฤาษีสามตา
หน้าตายังบ่คือบ้านคือเมียงเขาอยู่
คือกันนั่นล่ะ มีหูมีตา มีจมูกคือกันล่ะปู
ไปอยู่บัวใหญ่ปุยบ้าน
อ้าว
ฟันได้อยู่หน้าพระประธานสุนหาศูนย์
ครับ
ครับ
แต่เมื่อคืนนี่ทุกทุกห้อนฟันได้อยู่นี่
ครับ อ๋อ นี่สดๆร้อนๆเลยบ่ครับ
เห็นเห็นสามตัวได้จนอดอดซื้อบ่ได้นะ
ฟันเมื่อคืน
โอ้
ที่ถือบ่ถือออกบ่ออกก็ต้องซื้อสักวันสดสามสิบบาทคูณสิบตัว
นี่
ซื้อเองเลยเห็นบ่
นี้สิบ ตัวนี้สิบคูณสิบบนล่าง
เพราะว่าเคยบอกญาติโยมแล้วเพิ่นบ่ซื้อแม่นบ่ครับ
แม่น
ก็จักสิว่าจั่งใด
ก็เลย ก็ต้องซื้อเองเลยบ่ครับผม
เออซื้อเฮ็ดจังได๋
บอกไผก็บ่เชื่อ
บินบาทได้มื้อเช้านี่ละ
ครับ
โยมใส่บาทได้มื้อเช้าก็มาปุ่มใส่นี่เลย
<laughs> ผมใส่ตัวเดียวเลยนะครับ
เออ
หาได้โทรศัพท์บ่ปู
ไอ้โทรศัพท์
โอ้สุด
หาได้อันว่าก็จะว่าสามสามหนึ่งศูนย์มันก็บ่มีซุมื้อนี่กันปุ่มปุ่มกดก็ยังดีเด้ราคาเจ็ดแปดร้อยนะ
อืม
ครับ
พอได้โทร
บ่ได้เบิ่งเวลา
จ้า
เออมื้อเช้านี่จักตีใดต่อตีใดบ่ฮู้จักลูกสองเที่ยเที่ยแรกไปเบิ่งนาฬิกาเอ้าลืมมึงเข็มหน่อยมัน
ครับ
มันมีแค่สามเข็มเนาะมันหาทุ่มมึงตัวว่าซั่นสังเกตบ่ได้สังเกตว่ามันเบิดทัน
ครับ
ลุกขึ้นไปตีสี่ตีสี่กว่าไงไปเบิ่งเอาไปเบิ่งเอามันคือหาทุ่มมือเก่าเบิดทัน
โอ้ ถ่านหมดบ่ครับผมโอ๊ย
ทานเบิด
นาฬิกาก็ถ่านหมด
หาทุ่มคือเก่าอยู่
ครับ
อืม
โอ้ย
จน
อาจารย์บอกถูกสามงวดเลยใช่ไหมครับจนต้องย้ายวัดเลยใช่ไหม
สามสามงวดบ่มีเงินติดตัวจ้าบาทพาคาบ่มีบ่มีจนดีๆเลยโยม
ครับ
เสีย
อืม
สามงวดนี่สองตัวหรือสามตัวครับ
สามตัว
สามตัวสามงวด
สามตัวปรากฏว่าเทพบุตรเทวดาเขาก็แกล้งอย่างเงี้ยบ่มีเงินบอกตรงดีดี
เสียดายเนาะ
ครับ
ค่ะ
อืมถามโยมมุเจ้าได้ซื้อเลขบ่บอกหมดผู้ขาบ่เล่นเลขเล่นหวยดอก
อืม
สองมากับโยมมันก็ถือว่าบ้านนี่เขาบ่เล่นเลขเล่นหวยดอก
อืม อืม
วันที่สามบ่เฮ้ยมาหาบอกเลขบอกเบอร์พระจังได
เอ้า
ไปพุ่นอีก
โอ้
เจ้าจะพักกันอันคืออักซื้ออยู่กับบ่จัก
ค่ะ
อืม
อืมไปสิอดได้เนาะปันเนาะ
ครับผม
แล้วงวดแรกก็ออกมาตรงๆสามตัวนะครับอดงวดหลังมานี่อดบ่ได้แล้วบ่ล่ะ
บอกคักปานนั้นติ
ครับ
เฮ้ยเพราะอยากขายเฮียนใส่บ่เนาะ
โอ้
ครับ
ฝันฝันฝันเองล้วนๆเลยบ่คะเลข
ฝันเองเลย ฝันเองล้วนๆ
ก็คือฝันอย่างเดียวบ่มีเลขสูตรเป็นบ่คะที่ว่าสามตัวนี่
บ่ฝันเองเลยฝันก็ฝันเมื่อคืนนี่นี่ฝันได้
อ๋อ
ฝันว่าจังไดปู่สอนสู่ฟังได้บ่
เมื่อคืน บ่ตัวนี้ขอให้เก็บเป็นความลับตัวฝันได้แต่ว่าเห็นสามตัวเต็มๆแล้วไป
โอ
อ๋อ
้
โอ้ฝันเห็นเป็นตัวเลยครับ
พอฝันแล้วก็มีน้ำมาส้นแพ้ตึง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 ก็ค่ายปูเขานะ
ค่ะ
อืม เสด็จขึ้นมาก็หัว จากมันเท่าไหร่แล้วเนาะได้ไป ดังไฟกัน สันกาแฟ พอดีนี่เราก็ปลุกมาตีข้องตีสี่ครึ่งแล้วหลวงพ่อท่าน
ครับ
เอาข่อยเบิ่งวันนึงมันคือหาทุ่มกวนวันหกนาฬิกาพุทธาน
นาฬิกาเมื่อทานนะ
จัก
โอ
ครับผม
สิว่าจังได
้ย
โอ้
ฝันได้สามตัว เป็นตัวสีแดงเลยบ่ค่ะ
เป็นโตเลยเป็นโตเลยโยมเป็นโตเลย
ตัวใดค่ะ
นี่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  ไปจนจนอดซื้อบ่ได้นะออกเขาออกบ่ออกกันแล้วไปเด้อท่านดอกมันมันเป็นบาทสิได้เงินมันหูจักบ่ดิเอาบอก
อืม
เงินเป็นบาทให้ปุ่มใส่นี่ได้ท่านเด้
โอ้
ค่ะ
สี่สามสิบบาทคูณนั่น คูณสิบเป็นบาทได้สี่สิบบาทเท่า
คือมีทุนเท่าไหร่อัดหมดเลยเลยครับปู่
เงินเก่าอีกสี่สิบบาทเป็นแปดสิบนี่
โอ้ย
รวมแล้วเบิดแปดสิบนี่อยู่นี่
ค่ะ
ก็คือเห็นสามตัวหกแปดห้าแม่นบ่ค่ะ
อืม
แม่น
หกแปดห้า
แล้วเก้าห้าล่ะค่ะ
เก้าหานี่เอามันน้ำเล็กเลขเก่งมันเขาเก้าหาเก้าหาเก้าหาอะไรก็เลย เล่นน้ำเพราะมันเคยถือเลขเก่งงอนรางวัลที่หาเคยถือ
อืม
ไปถืออยู่บ้านหันเยอำเภอหนองสองห้อง
ค่ะ
ยังพ้นปี ปีหกหนึ่ง
ครับ
จำมันสายนปีหกหนึ่งนั่นหมายการทำ มันอยู่หาไปเลขข้างๆก็ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งห้า
ครับ
ก็เลยเอาไปเดียวเนี่ยแม่นว่าเอาเบิดในเพียงจานท่าน บ่จงไว้ผู้อื่นนำเขาเจ้าสิบ่ได้ท่านมึงรู้
ครับ
ถ้าจะบ่ได้สองแสนได้สี่หมื่น
อืมครับผม
ส่วนนั้นใบหนึ่งสี่หมื่นเรียกมันที่หาเมื่อ
ครับ
มันลดเหลียวเหลียวลงมาอยู่สองหมื่นหมดเลย
ครับ
มันที่สี่เขาได้ สี่หมื่นทุกหมื่น
ก็คือหกแปดห้านี่เป็นนิมิตฝันส่วนเก้าห้านี่เป็นสูตรคำนวณ
เลข เลขสูตรเก่งคำนวณมันเข่าค่าโคตรนะหาเก้าหาเก้าหาเก้าบ่เทียบ
ค่ะ
ครับผม
ไปเบิ่ง
สรุปก็ให้แค่นี้งวดนี้
ไม่แค่นี้
ค่ะ
กับกับฝันอยู่ศาลาล่ะ
ศูนย์ห้าศูนย์เหรอ
ศูนย์ห้าศูนย์
เออเท่านั้นล่ะเท่านั้น
ศูนย์ห้าศูนย์นะครับ ไปแล้ววันนี้
แต่ว่านี่สดๆร้อนๆมื้อคืนหก
เอ้า
เมื่อคืนนี่ฝัน
แปดห้า ไปแล้ววันนี้แพ้เฮากำลังไปแล้ว
หลวง หลวงปู่เว้าเสร็จแพร่ออกเดินทางแล้วบัดทีนี้
เออ อืม
เมื่อกี้ร้อยเขาบัดนี้ร้อยออกแล้ววันแท้
ไปแล้ว ได้มาบอกแล้ววันนี้
ก็ได้สักกันไว้ก็ได้แลนหนี บ่เลิกปานใดดอกนุ่ม
บุ้ย
อืม
ขนาดไม่ลึกเลยนี่
บ่เลิกปานใด
เลิกอยู่ด้วยค่ะ
อืม บ่เลิกปานใดดอกอันนี้บ่มันกลางนี่นี่ กลางมันสิบ่อยู่ซ้ำนี่พี่ละโทรศัพท์ก็มีเคียงเดียวกับลูกเน้น
ไก ก็รู้อยู่ดอกว่าต้องมีคนคอมเมนต์มาแน่นอนแบบนี้
ค่ะ
ครับ
แม่น
อืมเฮาก็ต้องบอกไว้ก่อนแบบนี้ล่ะ
พาเพิ่นกา มีจำเป็นต้อง